รีวิวกาแฟ Oriental Coffee ทั้ง 4 แบบ
City Roast กาแฟเบอร์ 3
เป็นอาราบิก้า 100%
คั่วระดับ medium หรือคั่วกลาง
เหมาะสำหรับกาแฟร้อนหรือกาแฟดริป
รสชาติออกเปรี้ยวมีความชุ่มฉ่ำ Italian Roast กาแฟเบอร์ 4
อาราบิก้า 100%
ระดับการคั่ว medium dark หรือกลางค่อนเข้ม สามารถทำได้ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็น เป็นกาแฟดำก็ดี กาแฟนมก็อร่อยรสชาติมีความเข้มนุ่ม
รส
แต่ติดเปรี้ยวไปปลายเอสเพรสโซ่หรือกาแฟเบอร์ 5 เป็นอาราบิก้า 100%ระดับการคั่ว dark roast หรือคั่วเข้มทำได้ทั้งเมนูร้อนและเย็น ส่วนใหญ่เหมาะสำหรับเมนูเย็น
ส่วน
มีความเข้มที่สู้นมสู้น้ำแข็ง
มี
รสชาติจะเข้มหอมและไม่ติดเปรี้ยวเลย Extra Strong หรือกาแฟเบอร์6เป็นกาแฟ
แข็ง เอ็ก
blend 2สายพันธุ์อาราบิก้าผสมโรบัสต้าระดับการคั่ว
ระดับ
dark roast หรือคั่วเข้มทั้งคู่ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินเข้ม
ค่ะ
และชอบกาเฟอีนหนักหน่วงสายพันธุ์โรบัสต้ากาเฟอีนจะเยอะกว่าอาราบิก้าค่ะนิยมนำมาเป็นกาแฟเย็นเหมาะสำหรับแก้วไซส์ใหญ่เช่นขนาด
รส ค่ะ อืม ใหญ่
22 ออนซ์ค่ะ
Wow.